โอ้คุณผู้ชมครับ มะนาว ดกอีกแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกเล็กๆกำลังจะโตครับ ลูกใหญ่ๆ ยังดกใหญ่เหมือนเดิมครับดูครับ ผิวเนียนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า มะนาวบ้านพ่อเพลินลูกใหญ่ๆแบบนี้ จะมีน้ำ เยอะหรือเปล่าครับ แล้วก็ทำยังไงครับคุณผู้ชมครับ ให้มะนาวของเรา ดกเต็มต้นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ดกจริงๆครับ ทุกกิ่งทุกก้านเลยครับ แล้วก็ กำลังออกก็มีครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกเล็กๆแบบนี้ ดูสิครับ ติดอีกแล้วครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องต้นมะนาวโทรมๆต้นมะนาวไม่ติดดอกไม่ออกผล มาทำวิธีนี้ด้วยกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไว น้ำเยอะ ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับ นั่นก็คือยาพารานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยาพาราเนี่ยครับ ในการ ทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพารา1เม็ด ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะใส่นี่ไปด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ1ฝาครับ อย่างนึงก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับ1ช้อนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับ นั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าวเดี๋ยวเราจะใช้นี่แหละครับ ในการบำรุง ให้ต้นมะนาวของเรา ลงไปเลยครับ1แก้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้ มะนาวของเรา ลูกใหญ่ โตไวติดดอกออกผล ดกเต็มต้นครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ในเครื่องฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นนะครับ ตามกิ่งตามก้านของ ต้นมะนาวนะครับ จะช่วยบำรุงใบ เร่งการเจริญเติบโตของดอกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับให้ลูกมะนาวของเราลูกใหญ่โตไว ดกเต็มต้นเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเขย่าอีกทีครับ เขย่าแบบนี้ครับ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นต้นมะนาวตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราฉีดพ่นไปแล้วครับ ตามกิ่งตามก้านของมะนาวนี่นะครับ จะทำให้ต้นมะนาวของเราเนี่ยครับ ติดดอกออกผลมาใหม่นะครับ และก็อีกอย่างนึงก็คือนี่ครับบำรุงด้วยนะครับบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไวอย่างนี้นะครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับดกเต็มต้นแน่นอนครับทำสูตรนี้ได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ในการบำรุงให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น และก็อย่างก็คือเก็บกิน ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆครับนี่ครับ ทำตามพ่อเพลินนี่แหละครับ ง่ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ